สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คลิปวิดีโอนี้นะคะ พิมพ์จะมาแชร์สูตรนะคะ ชานมโกโก้นะคะ และก็โกโก้นมสดนะคะ ประจำเมนูขายดีประจำร้านชานมไข่มุกสไตล์ไต้หวันนะคะ เรามาทำเมนูแรกกันก่อนเลยนะคะ คือโกโก้นมสดค่ะ เราจะใช้น้ำร้อนนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ น้ำร้อนอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ใช้น้ำร้อนอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ วันนี้พิมพ์จะใช้แก้วเชคแบบนี้นะคะ เทน้ำร้อนลงไปค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เราจะใส่ผงโกโก้นะคะ วันนี้นะคะ พิมพ์จะใช้ผงโกโก้ของทิวลิปนะคะ เราจะใช้ผงโกโก้ของทิวลิปนะคะ ชนิดสีเข้มนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ สองช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ ใช้โกโก้สีเข้มของทิวลิป สองช้อนโต๊ะนะคะ แบบนี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ครีมเทียมนะคะ เราจะใส่ครีมเทียมที่ สองช้อนโต๊ะนะคะ สูตรนี้เป็นโกโก้นมสดสูตรแก้วยี่สิบสองออนซ์นะคะ เราจะใส่น้ำเชื่อมค่ะ น้ำเชื่อม อ่า น้ำเชื่อมตัวนี้นะคะ คือน้ำเชื่อมที่เราทำเองนะคะ คุณผู้ชมสามารถกดย้อนไปดูนะคะ ที่ ที่พิมพ์สอนไว้นะคะ คือน้ำเชื่อมตัวนี้เราจะทำเองค่ะ จะเป็นโกลเด้นไซรัปค่ะ เป็นน้ำเชื่อมด้วยน้ำตาลทรายแดงนะคะ จะมีซึ่งจะเพิ่มความหอมให้เมนูเครื่องดื่มเราค่ะ นมข้นหวานนะคะ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ น้ำเชื่อม หนึ่งออนซ์ นมข้นหวาน สามสิบมิลลิลิตร หรือ หนึ่งออนซ์นะคะ นมข้นจืด สามสิบมิลลิลิตร เหมือนกันค่ะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปแล้วคนนะคะ วันนี้เราจะใช้ก้านปั่นไฟฟ้านะคะ พิมพ์จะปั่นด้วยก้านปั่นไฟฟ้านะคะ เพื่อจะทำให้ ปั่นได้เร็วมากขึ้นนะคะ หากคุณผู้ชมไม่มีก้านปั่นไฟฟ้าก็ใช้ช้อนเอานี่แหละคน แต่มันจะใช้เวลานานกว่าแค่นั้นเองค่ะ แล้วเครื่องดื่มของเราเนี่ยรสชาติก็จะละมุนขึ้นนะคะ โอเค ทุกอย่างเข้ากันแล้ว ค่ะ เราพักโกโก้นมสดไว้นะคะ เรามาทำชานมโกโก้สไตล์ไต้หวันกันค่ะ ตัวนี้นะคะ เราจะใช้เบสชาดำอัสสัมไต้หวันนะคะ ซึ่งสามารถกดไปดูย้อนไปดูคลิปที่พิมพ์ได้แชร์ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ คือตัวนี้จะเป็นชาดำอัสสัมไต้หวันที่เรานำเข้ามานะคะ ก็คือแฟรนไชส์ของเรานำเข้ามาค่ะ หากคุณผู้ชมสนใจค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะแม่แนบคลิปไว้ใต้แนบลิงก์นะคะ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ อันนี้คือเบสชาดำอัสสัมไต้หวันนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ เราจะใส่ลงไปค่ะ แล้วเราจะใส่ผงโกโก้ค่ะ ของยี่ห้อทิวลิปสีเข้ม เราจะใส่ผงโกโก้สองช้อนโต๊ะนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ แบบนี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ลงไปค่ะ ใส่ครีมเทียมนะคะ สองช้อนชาไอ้สองช้อนโต๊ะนะคะ ครีมเทียมสองช้อนโต๊ะนะคะ นมข้นหวาน สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ หรือหนึ่งออนซ์ค่ะ ลงไปค่ะ น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมตัวนี้ก็คือน้ำเชื่อมที่เราทำเองนะคะ กดย้อนไปดูได้นะคะ น้ำเชื่อมหนึ่งออนซ์ค่ะ นมข้นจืด สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ น้ำเชื่อมนะคะ สำหรับชงเมนูชานมต่างๆค่ะ พิมพ์แนะนำให้เป็นน้ำเชื่อมสีทองนะคะ ที่ใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ มันจะเพิ่มความอร่อยนะคะ ให้กับเมนูของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ เราจะคนส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ให้เข้ากัน เราจะตีด้วยก้านไฟฟ้าค่ะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะ เปิดร้านชานมไข่มุกอะจำเป็นมากเลยนะคะ ที่ต้องใช้ก้านตีฟองไฟฟ้านะคะ เพราะว่าตัวชาเมนูชานมต่างๆค่ะ ต้องใช้ ก้านตีฟองนะคะ เพื่อจะทำให้รสชาติดึงรสชาติชาออกมามากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็จะทำให้ชาค่ะมีความหอมอร่อยนะคะ เมนูนี้สำหรับคนอชอบชานมโกโก้สไตล์ไต้หวันนะคะ จะต่างกันต่างกับเมนูแรก เมนูแรกของเราเนี่ยจะไม่มีชา แต่เมนูนี้จะเพิ่มน้ำชาเข้ามานะคะ คือคนกินแล้วก็จะรู้สึกสดชื่นค่ะ โอเค เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้ว เราจะมาจัดเสิร์ฟกันนะคะ แก้วนี้ชานมไต้หวัน